รอบที่แล้วเนี่ยเราดู realme Watch 2 Pro ไปนะคะเป็นตัวใหญ่ แต่ว่ารอบนี้เราอยู่กับ realme Watch 2 หรือว่า realme Watch 2 นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะคะ แต่บอกเลยว่า custom feature ที่แบบว่าเกียบมากๆ รุ่นใหญ่ก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่ารุ่นนี้มีอะไรที่ดูน่าสนใจมากกว่ารุ่นใหญ่บ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ที่อยู่ในมือของนดุนะคะคือ
StepGeek。
realme Watch 2 นั่นเองนะคะ เปิดราคามาเรียบร้อยที่ 1499 บาทนั่นเองนะคะสำหรับราคานี้เนี่ยก็เป็นราคาที่ตีกลมๆ 1,500 นาฬิกา 1,500 ปกติราคานี้เราได้เป็น Smart Band Smart Band ก็คือ Smart Band อ่ะคุณผู้ชมที่มันเป็นแบบ Smart Band อ่ะ <laughs> นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันได้เป็น Smart Watch นั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็น Smart Watch ราคาไม่แพงแต่ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หน้าจอเนี่ยตัวนี้เนี่ยจอจะเป็น 1.4 นิ้ว ซึ่งจอเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยมันดูมันออกแบบเหมือนกับแปลกๆหนึ่งด้วยความที่มันทำให้กระจกมันโค้งๆนะคะแต่ว่าจอตรงกลางของมันเนี่ยค่อนข้างจะแบนเนี่ยมันเลยดูเหมือนว่าเอ๊ะจอมันเต็มหรือเปล่าแต่จริงๆมันเต็มนะคะดังนั้นก็เลยจะแบบเวลาดูมันจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่าอย่าไปตกใจมากตัวนี้ 1.4 นิ้วนะคะพิกเซลคือ 320 คูณ 320 อัตราส่วนแบบนี้คือ 1:1 นั่นเองนะคะแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยดันได้กับรุ่นพี่เขาเลย 600 nits นั่นเองนะคะแล้วก็ panel จอเนี่ยเป็นแบบ TFT LCD เหมือนกับรุ่นพี่เขาด้วยนั่นเองนะคะสำหรับการใช้งานของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยนะคะก็คือโหลดแอปพลิเคชัน Realme Link นะคะมาและต้องทำเหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าคุณจะดูคลิปไหนเราจะพูดซ้ำเผื่อไม่ให้พลาดกันอัปเดต Realme Link นะคะผ่านทาง Play Store ก่อนแม้ว่าจะมีติดเครื่องมาก็ตามแต่คุณต้องอัปเดตหนึ่งเพราะว่าอุปกรณ์มันใหม่นะบางทีแอปพลิเคชัน realme Link มันติดมาจากโรงงานเนี่ยมันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่เก่ากว่าเนี่ยเราก็อัปเดตฟรีได้เลยนะคะที่ Google Play Store แล้วพอเชื่อมต่อปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็จะทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยปุ๊บก็สามารถที่จะอัปเดตตัวของนาฬิกาเนี่ยผ่านทาง Realme Link ได้เลยนะคะสำหรับ realme Watch 2 เนี่ยที่มันเป็นจุดเด่นและเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือว่าเจ้าตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยมีความพิเศษมากกว่ารุ่นพี่เขาอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า Live Watch Faces ครับคุณผู้ชมหรือว่าหน้าปัดแบบเคลื่อนไหวได้นะคะซึ่งเจ้าหน้าปัดตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนได้นะคะกว่า 10 แบบ และมีหน้าปัดอย่างอื่นเนี่ยให้เลือกอีก 100 แบบนะคะนดุจนี่บอกเลยเต็มไปหมดนะคะเต็มเครื่องดูไปหมดเลยดังนั้นอันนี้เนี่ยก็ยิ่งเปลี่ยนหน้าปัดได้เยอะเนี่ยก็ยิ่งดึงดูดคนได้เยอะนะคะแล้วก็ยังสามารถเอารูปนะคะจากในแกลเลอรี่ของเราเนี่ยมาตั้งได้เหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์เลี้ยงนะคะคนที่เรารักคุณพ่อคุณแม่ลูกน้อยของเรานะคะบางคนเลี้ยงกระต่ายบางคนเลี้ยงน้องหมาคนเลี้ยงน้องแมวบางคนเลี้ยงสิงโตอย่างเงี้ยหรือว่าเลี้ยงยีราฟไว้เงี้ยเอาก็สามารถมาติดตั้งได้นะคะเพื่อแบบคิดถึงยีราฟมองหน่อยนึงอะไรอย่างงี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ทาง realme Watch จัดมาให้กับเราเสมอเลยนะคะต่อมาเป็นเรื่องของสายรัดข้อมือนะคะเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่เนี่ยตัวสายรัดข้อมือตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรค่ะการออกกำลังกายตัวนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตัวสายของเขาเนี่ยมันจะ มีแบบเป็นคล้ายๆกับ TPU ที่ค่อนข้างจะมันจะแข็งนิดนึงนะดูว่ามันอาจจะแข็งไปหน่อยถ้าสมมติออกกำลังกายยังไงก็ต้องไปลองว่าแบบว่าถ้าออกหนักจริงๆแล้วมันจะแบบกัดหรือเปล่าแต่บางคนแพ้ยางแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอยู่แล้วนะคะแต่นี่ดูว่ามันจะมีความแข็งนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยแต่คงไม่ได้กัดมากมายอะไรแต่นดุจไม่แพ้ไงคือจะออกเท่าไหร่นดุจก็ไม่เป็นอะไรไงแต่สำหรับคนอื่นนดุจก็ไม่รู้แล้วก็มีสโลแกนนะคะ Dare to Live เหมือนเดิมนะคะอยู่ตรงสายรัดเหมือนกันดังนั้นใครที่อยากจะก้าวนะคะออกจากเรื่องเดิมๆนะคะเราก็มา Dare to Live เป็นงานกับ realme ได้นะคะดีไซน์เนี่ยบ่งบอกตัวตนได้หน้าปัดนาฬิกาก็บอกตัวตนได้ realme เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะจริงจังกับการออกแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะอันนี้เราจะเห็นได้ชัดในทุกผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้วไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่าว่าเขามีอะไรเป็นจุดขายอีกค่ะก่อนจะไปเรื่องอื่นต่อไปนะคะต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยด้วยราคา 1,500 บาทเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยสัมผัสได้นะคะก็คือมันจะตอบสนองช้ากว่ารุ่นพี่เขาอยู่เล็กน้อยนะคะมันเหมือนกับใช้ในการโหลดมากกว่าเพราะมันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถปัดไปปัดมาได้อย่างลื่นไหลแล้วในช่วงแรกที่สมมติเราเข้าการเปลี่ยนหน้าปัดหรือว่าเข้าฟีเจอร์อะไรเงี้ยมันอาจจะมีการโหลดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่พอมันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลนะคะแล้วก็ที่ติดไว้จากคลิปที่แล้วนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีหน้าปัดของเรียวเหมียวนะคะมาสคอตสุดน่ารักนะจาก realme ด้วยนะใครจะซื้อรุ่นนี้หรือว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยนะคะหรือว่ารุ่นพี่เขาก็จะมีหน้าปัดของเรียวเหมียวเนี่ยมาให้เรากุ้งงิ้งกุ้งงิ้งกันที่หน้าปัดด้วยนะคะโดยรวมๆเนี่ยฟีเจอร์มันก็จะคล้ายๆกันกับรุ่นพี่นี่แหละค่ะแต่ว่ามีหนึ่งฟีเจอร์ที่เหมาะกับยุคนี้เหลือเกินนั่นก็คือการปลดล็อกอัตโนมัติแม้กระทั่งว่าเราเนี่ยกำลังใส่หน้ากากอยู่นั่นเองนะคะฟีเจอร์นี้จะทำงานร่วมกันระหว่างสมาร์ทโฟนของเรานะคะกับทางนาฬิกานะคะเมื่อนาฬิกานั้นอยู่ใกล้กับสมาร์ทโฟนปุ๊บเราสามารถปลดล็อกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้ง่ายขึ้นนะคะโดยเราไม่ต้องเอื้อมมือเนี่ยไปหยิบหน้ากากออกมาเลยด้วยซ้ำลดนะคะความเสี่ยงในภาวะที่เราไม่ควรถอดหน้ากากอยู่แล้วนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยทีเดียวอันนี้นี่ถือว่าเป็นแบบว่าฟีเจอร์เด็ดไหมเด็ดมากนะคะเพราะปกติเนี่ยคนที่ทำแบบนี้ได้มันจะต้องแบบเป็นสมาร์ทวอชราคาสูงๆเลยแต่อันนี้น่าดูว่าเข้าท่ามากเลยที่เอาฟีเจอร์แบบนี้เนี่ยเอามาใส่เอาไว้ในสมาร์ทวอชราคาที่ 1,499 บาทอ่ะรุ่นแพงๆอาจจะมองค้อนหน่อยเฮ้ยทำได้ไงอะไรเงี้ยอันนี้เนี่ยเราชอบมากเลยค่ะต่อมาก็เป็นเรื่องของการวัดสุขภาพนะคะตรวจสอบการทำงานของร่างกายของเราตัวนี้แม้ว่าราคาจะถูกมากๆเลยเนี่ยแต่ก็ใส่เซ็นเซอร์ heart rate ระดับ PPG หรือว่า Photoplethysmography มาเหมือนเดิมนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้แม่นกว่าการใช้เซ็นเซอร์ heart rate ทั่วไปที่มีแสงสีเขียวๆธรรมดาตัวนี้จะแม่นยำมากกว่านะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังคง in trend เหมือนเดิม SpO2 หรือว่าการวัดอัตราออกซิเจนภายในเลือดของเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนดุจมองว่าถ้าเกิดว่าด้วยประสิทธิภาพมันขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าราคานี้ส่วนใหญ่จะได้แค่ smart band จริงๆนะได้แค่ smart band จริงๆแต่ว่าอันนี้เราได้เป็น smart watch นะคะซึ่งมีจอที่ใหญ่กว่าแน่นอนนะคะใหญ่กว่าแน่นอนรูปร่างดูเป็นนาฬิกา มากกว่าด้วยเนี่ยมันน่าสนใจมากๆ ตัวนี้ในการออกกำลังกายเนี่ยก็จะได้เป็น 90 แบบเหมือนกับทางรุ่นพี่ของเขาเลยนะคะ แล้วก็ตัวภาษาไทยนะคะ ฟอนต์เนี่ยก็เหมือนกับเจ้าตัว realme Watch 2 Pro ด้วยนะคะ ก็คือเป็นฟอนต์ไม่มีหัวดูดีมากๆเลยทีเดียว เนี่ยมันทำให้ความรู้สึกของการแบบรีวิววันนี้ก็รู้สึกแบบเอ้ยราคานี้แบบคุณได้แบบอย่างนี้เลยเหรอ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นนะคะ รอบนี้ก็ได้ระดับ IP68 เหมือนกันเลยนะคะ ก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้เลย ใส่อาบน้ำได้เลย แต่ระวังสบู่นิดนึงนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ควรเอาไปลงน้ำทะเลเด็ดขาดนะคะ พวกนี้เนี่ยไม่ถูกกับน้ำทะเลนะคะ ถึงมันจะไม่พังในทันทีเนี่ย แต่ถ้ามันแช่นานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเกลือเนี่ยมันไม่ได้ดีต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะคะดังนั้นหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงดีกว่า ต่อมาก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะคะแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่เขาเคลมไว้ที่ประมาณ 12 วัน เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวรุ่นพี่เขาอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะคะ แต่ว่า 12 วันเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้ว ตีกลมๆแล้วกันสมมติว่าใช้งานหนักหน่อยสัก 7 วันเนี่ยก็ถือว่า 1 อาทิตย์ชาร์จครั้งหนึ่งเนาะมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปจริงๆพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากรุ่นพี่จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอที่มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะใช้ได้น้อยกว่ารุ่นพี่ประมาณ 2 วัน แล้วก็ยังมีฟีเจอร์แบบปลดล็อกอัตโนมัติเวลามาอยู่ใกล้ๆนะคะหรือว่าจะมีแบบ Live Watch Faces อะไรแบบนี้คือแบบเฮ้ย ตัวนี้ก็ได้นะ เอาจริงๆ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาละ นะใครที่อยากได้ตัวนี้นะคะนดุจก็ขออนุญาตรีวิวเจ้า realme Watch 2 ไว้เพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าราคานี้นดุจว่าเพิ่มนิดนึงดีกว่าซื้อ Smart Band นะคะ ส่วนจุดพิจารณาได้พูดไปแล้วว่าตัวเครื่องอาจจะมีความช้าอยู่บ้างนะคะ เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ตัวการออกแบบสัดส่วนหน้าจอเนี่ยนดุจว่าพอมัน คือเขาพยายามทำหน้าปัดให้มันดูใหญ่ แต่ว่าตัวจอมันแบบมันเป็นตัวเล็กๆอยู่ตรงกลางนดุจว่าดีไซน์มันอาจจะดูไม่ค่อยสมมาตรสักเท่าไหร่ แต่เรื่องฟีเจอร์และฟังก์ชันการทำงานเนี่ยถือว่าทำได้ดีและโดดเด่นมากๆ และนี่คือ realme Watch 2 นะคะในราคา 1,499 บาทนะดูได้พูดทั้งจุดดีแล้วก็จุดพิจารณาให้คุณผู้ชมแล้ว ถ้าเกิดผู้ชมอยากได้นะคะ ก็ไปเตรียมหาซื้อได้เลยนะคะ และเกิดว่าชอบคลิปของเราอัตราส่วนใหม่แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าพวกเราทำงานกันหนักมากจริงๆ เพื่อให้คลิปออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ มันเหนื่อยกว่าเดิมเยอะมากๆ แต่เราก็ดีใจนะคะที่ทุกคนชอบ และอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูวิดีโอที่ทำให้คุณผู้ชมมีความสุขมากที่สุดในทุกๆ คืนที่คุณผู้ชมนั้นก่อนนอนนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาหาข้อมูลเนี่ยก็จะได้รับพลังงานดีๆไปนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับนดุจด้วย และเกิดว่าชอบนดุจคนนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันหน้ากันบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณกดไลค์วิดีโอนดุจแล้วก็เจอนดุจบ่อยๆ ในหน้าฟีด YouTube เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลำลาไปแล้ว หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ โอยาสมินาไซค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย